ยัง กะปู กะปูบ่ ปูกับหอย
กะปูยังก็นี่เนาะ
กะปูยังนะ บ่ฮู้ภาษาลาว
อาเลี้ยงเนาะ กะปู
ขึ้นทางนี้นะ
เพิ่นว่าปิ้ง เพิ่นย่านปิ้ง
ใช่
เนี่ยเบิ่ง
เอาใส่แล้วก็มีเห็นฮอดปลา มาหาโซนในทีมงานครับวันนี้เนาะ อยู่ <laughs> ได้อีกแล้วนี่ โอ้ เอาปลายังนี่ ปลารุนแล้ว
รู้แล้วนะ
โอ้ย ปลา
ปลาพันธุ์
โอ้ หมานเนาะ
คนหากินเป็นต่างโลด
เออ บ่จ้อยเด้อ ซอนเด้อ
โอ้ย แล้ว ข้าจับสวิงก็ยังบ่เป็นแล้ว
<laughs>
โอ้ ลงลึกแท้พุ่น
เอาเพิ่นลงไปนำเด้อ บ่ได้เลิก เอา เอา เอา
ยืนบ่ขึ้นเนาะ
ได้บ่
ยังบ่ได้ ไปลุ้นไปต่อ
ไปสามมาสามคือละวะอยู่เด้อ สู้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  ได้ไปสองโตสามโตแล้วเด้
10 โตก็มกได้แล้ว คนได้แล้ว
หล่นเอา หล่นสดน้ำ ผู้อย่ามาซ่อนนี่นะ พากันจอนทรงนี่นะ <laughs> ผู้มีจะมาเปียกเบิดละ ผักกูดได้ป้องหลายอยู่บ่ ได้บ่น้องมิ้ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ปลาตอง ปลาตองเนาะ ได้ปลาตอง
เราฮู้ได้บ่อนมีปลาเนาะ ย่างเอาไปนั่นเนาะ
บ่ได้เทื่อ
บ่ได้จักเทื่อ
เน่าๆ เนี่ยนะ ปลาตองเน่าๆ
เฮ็ดได้แท้ๆ มันนี่ หืม หืม ลุ้นแท้ คือมีหอยเนาะน้องใจ บ่อนเฮาเทิงเฮาไปเก็บมันมีหอยเนาะ ฮะ ลงพุ้นบ่มีหอยนะ
น้ำเลิกขนาดนี้ใจคุยละ
มันอย่างเด้เป็นพงเป็นพันขึ้นมา
หอยมีหอยบ่มีกระปูบ่
ให้คนหลายๆ
<laughs> มีหยัง
โอ้ยนี่ยาวเลยจนสุดบ้านผมต้น
หอย
ลอก
กะลอ
ลงฮอดไป
หอย
เก็บเอาเลย
น่าจะได้หมก
บ่มีกุ้งบ่ละ
อยู่รอบมาเลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานบาทท้ายแล้วเราจะไป
อืม
นำขึ้นละมีน้องว่ะ
กระปูกระปูเบิ่งดูกระปูมาเบิ่งดู
กระปู กระปูน้อย
อาเรียงอาเรียง
เนี่ยก็อันนี้
อาเรียง
กระปูอะไรยัง
ทางคุณไปละคุณ
พักยังนะ พวกเราเก็บพักมือเว้นก้อนแล้ว
พักอย่างเก็บเอาหมด
<laughs> น้ำก็เลิกเลยเนาะ
โอ้ยขึ้นโอ้เห็นบุมีบอลลงนะลง
นี่เราสิเอาบนนี้แหละป่านะนี่
บอลเลิกๆนี่
นี่บนนี้แหละ เบิกเด้อเราโยนขึ้นมานี่ ลิเราโยน <laughs> มาขึ้นทางนี้มันจะใกล้ดิ
โอ้ส่วนกันอยู่
<laughs>
ตัดหน้าตัดหลัง
เฮ็ด ชึบ มันยัง
จิ้มเลยบ่ จิ้มเลยจะมาค้นเอาบ่
กุบกระปิ้วเอาบัดนี้
ได้อยู่บ่
โอ้มี
มีจะกีบ
มีจักอย่างมีจักอัน
เลาะไปเลยๆได้แต่กระปู
อาเรียงเอากบกระปูกับคน
ปูน้อย
ปู พี่เลิศเดี๋ยวนี้ เราโทรศัพท์ <laughs> อ๋อผักอันนั้นผักกูดงามเลยพวก น้องใจได้อีแล้ว น้องเบี้ยงได้ป่ะ
นี่แหละ
บ่ได้ เอากุ๊บกะเฮบัดนี้เอา <laughs> มาพี่เอ้ยถือมา
ใส่หมวกครบแคบก็บ่
มาเอ้ยถือมา
ป้าลายเลยแลกใส่มัน
เราว่าอยู่ใกล้ๆกันเราอะ
คอยไป
<laughs>
กำกับมันสร้างเลย
เฮ้ย ได้อีแล้วนี่ ป่ายังป่าอ้าว
ปลายังเป็น
ป่าพัน แม่นบ่
เบิ่งแล้วน้องใจหากันเก่งกว่าหมู่
ผู้ น้องมิงก็ได้เด้ผู้น้องมิงได้ละ
<laughs>
ใส่ของน้องมิงมาได้นี่ได้
ปู
ตกกระปู น้องใจนี่เก่งเก่งก็มู่อยู่เด้
ไปเป็นหนาไปเป็นหนาไป
สมเป็นหน้าที่มู่อยู่ได้
พร้อมกัน มันเบียงขวัดข้างในล่ะ
ผู้คนในป่าแลนขึ้นนะผู้ ได้ปะ มีละไปไม่มี ไปทางใดอีกมันนี่ ได้ปะมิง ได้กระปู เด้กระปู ไปให้น้องใจเอา โอ้น้ำบนนี้หลายได้บนนี้ เออน้องใจได้แล้วบ่ มีบ่น้องใจคือมีหอยหอยยังนั่นนะ
อ้าวบ่
เอาแล้วละ มีบ่หอยเออ แซ่บบ่หอยนี่นะ มื้อหน้าเก็บหลายๆเอ้ยสิพัดสู่กิน เสร็จมิงได้แล้วบัดนี้ ค่อยๆค่อยๆ ขึ้นมา ไปทางใด
ไปรถมา
ปิงบ่ <laughs> ปิงบ่แต่ปิงอย่าปบ <laughs> แม่เพิ่น เกิดเพิ่นเธอเอ้ยถือเอา ถือตีนเป้า มันยัง
เรื่อย
ปอตีนพักนั่นเนี่ย ใจงามเลยมาเก็บใส่กระต้าแน่ กูดงามเลยผักกูดนะ จะจงงามๆ ได้ป่าบ่ทางนั้น
ย่างไปจนสุดห้วยนี่แหละเนาะ ได้น่าจะได้เยอะหมด
ได้บ่
ไหน
ได้ต้นใส่เบี้ยงเด้
บ่มี
บ่มี แยะป่าแล้วนี่สุ
เก่งเลยน้องใจเลย
เป็นขบวนพุทธิ
ไปทางหน้ากันไปเลย
ปอติ
สมกับเป็นนักล่าเลย
ห้วยไปแล้วนะ
แบ่งหน้าเวกัน เฮ็ด ได้บ่ได้บ่ ได้ยัง กระปูไป
ก็เห็นบ่
แซ่บเลยตัวนี้ตัวเนว
น้ำเดินหาลาย
ลายบ่ โอ้ยเดินห้าเอ้ยจะมาค่ะลายนะ
นั่น
ได้เป็นถ้วยเลยบ่ เอาไป บ่ละไหวอีหลีไปนะ ป่านะเนาะเอาใจลายอยู่ป่านะ มันมีห้าวไปซนเนาะ เฮ็ด เฮ็ด กระปู
กิน
ไป
กินดิบแซ่บ
กินดิบแซ่บ
กินกับมะฮุง
กินกับตำหุ่งแม่นเอ้ยแม่นแหละหาซ่อนไปกินกับตำหุ่งมื้ออื่น ซ่อนหลายๆเอาเลยนี่นี่ป้าป้าน้องใจนี่นี่นี่มันเฮาบนนี่นี่ ไปไปไป
มัน
นี่นี่มันเฮาบนนี่
วันนั้นไม่
เออเออ
พยายามนำเลย
เอา <laughs> เราเจองูเลยดิ <laughs> มีบ่ กระปูบ่ โอ้ยเอาเป็นกิจกับต่ำหุ่ง ได้บ่น้องเบ้งเฮ็ด เป็นยัง ได้ จอยบักเพิง
มันมีสองแนวด้วย
มือ
ปอที่ทางนั้นดันเก็บประกูดจุดน้องใจ <laughs> ทางนี้จะเต็มสวิงแล้ว
มีสองแนวนะบักกู
แล้วคนนี้
แนวนึงกันเมาเลยเบื่อ
แม่นโตอันใบน้อยๆนะเมาเลย แน่ได้แต่กระปูเว้นกินกับต่ำหุ่งมืออื่น
จะลง
มันลี่ตามเหลี่ยมเลย
เอานะ เสร็จเฮ็ด ตัวใหญ่โลดบัดนี้
ปูบ่หรือปลา
ไม่มีอ่ะ
บ่มีหยังเนาะ
เอาไปอย่าท้อน้องอย่าท้อสู้ๆ
เซลมีอาหารแรงนะ <laughs>
ข้าวผมได้
พุ่นน้องมิ่งนี่ได้หลายนี่ นี่ตัวนี้ประกูดเบื่อนี่ตัวนี้ เนาะน้องมิ่งมีบ่ตัวใบน้อยๆนี่เนาะ พุ่นป้าติ พุ่น น้องมิ่งนี่เก็บ แม่นบ่ตัวนั้นกะ พุ่น
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปนั้นละน้องเอ้ย
แกงหอยแกงกระปู
ตอนนี้เพิ่นเก็บน้องใจให้แป้งให้เก็บประกูด โอ้โห
เป็นยังไง
<laughs> มันยัง
ปลาคอปลาคอ
ขอน้อย
โอ้ปะคอกังบ่
ขอกลาง
นี่มา
นี่
มาน้อง
เอาได้บ่มันไปตกอัน
เฮง
เก่งเลยโอ้ห้องหูเลยเราได้
เซ็ตจะได้ไปเอา
หัวมันลูกหัวมัน
นี่ นี่
ตกได้เลย
โอ้ย
แมลงไม่ได้กินเนาะแมลงนี่
ยามันลุกจะสวิงออกกันนะ
เนี่ยไก่สิพ่อได้กินย้อนได้นี่ พื้นมอดพี่เนาะจะมีป่าเนาะ
นอนได้ยืนนอนนอน ทำเด็ก
หยาดกัน กระปู เพิ่นให้น้องใจเบิ่งให้
เป็นบ่ทันเนาะ
เออเพิ่นเห็นบ่ทันเด้ กระปูหลายเนาะน้องใจเนาะ เฮ็ดมีรถมีลุ้นได้รถบ่นะ เพิ่นย่างแถวตะฟังนะเด้ เนาะบ่ใจ เสร็จ
ตามไทยบ่ลงสอนทางเพิ่น
ซ่อนบ่เป็น
บ่เป็นเนาะสอนเนาะ
เป็นตะกี้นี้
อายาตายบอกเอ้ยนั่นอีกบัดนี้ตายโลดน้องเฮานี่ว้าย
พวกปากนะ
มาหากันเป็นๆแล้วได้บาทนี้เนาะ
ให้เอื้อยให้เอื้อยเบิ่งก่อน โอ้ย
ตกกระปุก น้องว่านะกินตำแจ่วมาแล้วก็กินกับเลยเห็นนะแซ่บบ่จ้อย ทางนี้นะ
เพิ่นว่าปิ้งเพิ่นยันปิ้ง
ใช่
เอื้อยเบิ่งอยู่
หยุด เอาใส่แล้วก็มีเห็นว่าปลา
เด้
เออ
โอ้ตัวบางใหญ่นะป่าอันนั้นนี่แม่นจะเอิ้นป่าอย่างอันนี้นะแซ่บได้ป่านี่ได้
โอ้ยปลารถหั่นว่า
เน้นเสียบ่
แม่น
ปลารถห่วย
ลูกมัน ตัวน้อย
ฮะ
ปลารถห่วย ไปจับหยาเขาเลย
เสร็จเราซื้อกับผ้าเลย
เอาปิ่นมาใส่
นี่ ซื้อย่านอันนี้แหละเว้างูนะเนาะยันป่าอันนี้แหละ
ว่าดอกเฮ้ยปลากับปลางูงู
<laughs>
บอก
งูป่า ที่งูป่าเนี่ย
น้องใจป๊อบเลยบ่
รับน้องใจเรายังหูหมด
<laughs>
เบิ่งผู้อื่นสอนยังบ่ได้น้องใจนี่ ได้หลายโตเลยสำหรับคนเก่ง
ได้พอกินแล้วจะน้อย
เก่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เก่งหาอยู่หากินก็เก่ง โอ้ เวลา ดีแล้วน้องใจมันดี
แบบมืดเลย ก้อนหนึ่งเลย
หมดเป็ดเลย
ก้อนสองก็
เสร็จนี่เอาบนนี้แหละบนนี้ บนไหน พูดน้องมิ่งไปเก็บผักผู้เดียวเลยพูด เพิ่นเลยเพิ่นเก็บผักนะ
แล้วก็เบ็ดเบ็ดไป
บ่อยู่พี่มันมีลืบหินนี่เนาะมันจังน้องจังได้ พูดมันอยู่ในลืบหินเนี่ยได้ล่ะ มาพี่มาพี่ ไปลงอาบังกัน เออมีหืบอันนี้ดินนี่นะนี่
มันนะ
หมานอีกแล้วปลาพัน
ใช่
ตัวน้อยๆนะ เด้ เด้
แต่เจ้าบ่ได้ไปการมีการอย่างต้นบ่ ยามมันต้นบ่
เบิ่งให้อีได้เบิ่งให้กันอีได้
อ๋อจากเจ้าวุฒิ
<laughs> ไปซ่อนกันนี่ได้ต้องเฮือใจเบิ่งให้ได้ ปุ่นปุ่น ได้รถบัดนี้
ได้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มามามา ไปเบิ้งไปเบิ้ง
โอ้
กุ้งบ่
ปูห้วย
โอ้กุ้งใหญ่
ป้าตะแซ่บ
เอาซ่วมเอาซ่วม
ถืออยู่บ่
เอาซ่วมต่อบ่เอาซ่วมยังเอาซ่วมปืด อ่า
อ๋อ
เออเอาซ่วมปู
กระปูมันอย่างเลย
อาเรียง
อะไรยัง
อาเรียงขมอ
เรียงกระมอ
เดี๋ยว นอกใจเบาๆเลย
เรียงกระมอ
กระปูกระปูบ่
ฮะ
ปูกับหอย
กระปูยังก็นี่เนาะ
กระปูยังนะ
หู
บูภาษาลาว
อาเลี้ยงเนาะกระปูนี่
อาเรียงกระหมอ
อาเลี้ยงกระมอ
นี่ เออจื้อไปเด้อ
อาเลี้ยงกระมอ
แปลว่าได้เรียงกระมอ
จัก
ได้ก็บอก
กระปูห้วยฮะ
ตี ได้บอก
กะโล
เรียงกระมอแปลว่าอะไรภาษาเรา
อาเลี้ยงกระมอ
ปู ปูปูปูเดือน
พี่เลยว่า กระปูแล้วนะ เอาๆเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อถือกันเด้อ
กระปูปี กระมอ
ปีนั้นยังน้อย
กระมอหมูกระไซหมูกระมอ
ได้แต่กระปูได้น้องได้นะ
ปูปีปูเดือน
ดีนี่บ่รอ
ปูปีปู
จักคนว่าในหูในหยังเนาะ
โอ้ผู้เชี่ยวชาญในการหาป่าเนาะ
คุณได้แต่กระปูได้
เราหู้ได้ว่าไม้ตัวนี้ปองมัน กลุ่ม
กุมตัวเอง
กินแล้วน้องใจหาอยู่นะกลุ่มพ่อกลุ่มแม่ละ
คุณผัวเลย
กลุ่มผัวละ
<laughs> กุมผัวเอาบ่ผัวนะ
บูกุมว้าว
บ่กุมบ่เอา นี่เราเห็นบนนี้แล้วนี่
ไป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 
บนนี้นะมีแล้วมีเนาะจ้ะเนาะ คุณ
ยามนี้ป่า
ยาย จอย จอยเพิง <laughs> ไปป้ามาทางนี้งานงามนี่เนาะโดนแถวนี้นะ ก็ล้ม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 
หนา
หน้าไป หน้าเขาบ่
นาคาบาน
หน้าเขาอาย หลายแล้วบ่น้องมิ่ง ได้หลายแล้ว นี่น้องมิ่งนี่ได้หมานกระหมูนี่ <laughs> หมานกระหมูเนาะเขามาหากินเนาะ เขาได้หลายเรื่องของเขานี่ เขาได้พัก ส่วน
ในชีวิต
น้องใจเพิ่น
สนามแข่งแน่นอนเลยสำหรับ
ซ่อน
น้องใจเนี่ยครบเครื่องนะ มีหมดทุกอย่าง
พุ่น
หาอยู่หากินมีความงาม ความสวยก็อยู่ในน้องเราเนี่ยแหละ ธิดาบ้านดอย
คุณ น้องมิ้งนี่เก็บผัก คุณ ผักกูดหลายหลายเลยป้ามีแต่ยอดใหญ่ๆ คุณ แคบบ้านบ่ได้ไกล มาสรุปได้หลายสัปดาห์ เติบหนึ่งเปล่า ได้หลายเติบให้น้องล้างคือสวิงดิ
ไปเบิ่งตอนเราทอดพุ่นละ
เออ เอา
จะขึ้นแล้วบ่เนี่ย ขึ้นไป
ขึ้นท่านี้เลยนะ
น้องมิ้ง น้องเว้งไปใส่
เบี้ยงมาทางใดล่ะ
ไม่เราหุ่นซอยหมดนี้อีบอก
ตัวใดสวิงขาดตัวใดบ่สวิง
โอ้ได้พอมกอยู่บ่นี่เนาะ
พอมกแล้ว
ได้แล้วมกหนึ่งแล้ว
ใส่ผักใส่หญ้าตื้มอีก
ไปหมดมือก็ได้
โอ้
โอ้
แต่เจ้าไปหากินต้องไปแต่เช้าบ่
มืด
นี่
น้องใจมานั่งอยู่นี่เป็นจะทำนี่
ยืนก็ได้ยืน
ได้
ยืนก็ได้
นี่
โอ้เด็กกระปูแล้วล่ะ
มีแต่กระปูเนาะหลาย
น้องใจ ปกติน้องไปหากินทุกมื้อป่ะ
โดย
ไปหากินทุกมื้อเลย
ตั้งแต่บ่มีเหือนไปหาทุกมือ
โอ้
เมื่อแต่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ก็
นี่เป็นนาขึ้นมาพี่
มาแต่ ให้แต่หน้ากะไปหา